เฮ้ยสวัสดีครับทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เดอะ เบส นะครับ วันนี้มาอยู่กันในเกม Call of Duty Mobile ทุกคนครับ คือจริงๆแล้วผมบันทึกคลิปตอนเนี้ยมันเป็นเวลาเนี่ยผมเปิดให้ดูนะ คือตอนนี้มันเป็นเวลาเอ่อสี่โมงจะครึ่งแล้วครับ คือยอมรับตามตรงเลยว่าผมเนี่ย ตอนนี้คือหมกมุ่นมากนะครับ ไปดูเรื่องของการ spoil ที่มันจะมีแบบ Call of Duty สอง หรือว่าจะเป็นเอ่อ Call of Duty Modern Warfare อะไรอย่างเงี้ย คือผมตื่นเต้นมากๆนะครับ เพราะว่าผมอยากให้มันมีแล้วก็เกิดขึ้นแบบเร็วๆนี้อะครับ เพราะว่าอยากให้รูปแบบการเล่นมันเหมือนกับ Warzone อ่ะ เออ เอาง่ายๆนะครับ มันเป็น Battle Royale ที่สมจริงและก็น่าจะยืดหยุ่นมากกว่านี้แล้ว ผมคิดว่าคนเล่นเนี่ยน่าจะเล่นมากกว่าเดิมอีกด้วยซ้ำเนี่ยถ้ามันอัพไปเป็น Call of Duty Mobile สอง หรือว่า Call of Duty Modern Warfare สอง อะไรแบบนี้นะครับ ก็น่าจะตื่นเต้นนะครับ แล้วก็รอติดตามนะ แล้วผมก็ใครที่มี spoil ที่สำคัญสำคัญเนี่ยก็ส่งมาในแฟนเพจผมได้นะครับ ผมก็อยากจะเห็นเหมือนกัน หรือว่าคอมเมนต์เป็นลิงก์ให้ผมดูในคลิปนี้ก็ได้นะครับ ผมก็อยากจะเห็นเหมือนกันนะครับผม เอาล่ะ ก็เราอยู่กับปัจจุบันกันก่อนดีกว่านะครับ เพราะว่ายังไงมันก็สนุกอยู่แล้ว แต่ถ้ามันเป็นจริงๆเนี่ยมันก็สนุกกว่าใช่ไหมล่ะ โอเค วันนี้เนี่ย ซี พี ของผมเหลืออยู่ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสิบ นะครับ คือผมเนี่ยเติมเผื่อมาแล้วนะ แล้วก็รอปืนแดงนะครับผมที่เป็นปืนไคโลนะครับที่จะเข้ามาใหม่นะ แต่ว่าผมเนี่ยก็ไม่รู้หรอกนะครับว่าจะมีปืนระดับ Legendary เข้ามาก่อนนะครับ ก็เป็นปืน Mam-O-War นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราไปดู trailer ของมันก่อนดีกว่านะครับทุกคน let's go นี่ครับผม คือยิ่งหลังๆมาเนี่ย skin ปืนนะครับ มันก็ยิ่งที่จะโดดเด่นมากขึ้นนะครับ โอ้โห ไม่ว่าจะเป็นตัวละครรวมถึงจะเป็นโอ้โหปืนนะครับผม แล้วใครนะครับผมที่อยากจะเติมเกมคุ้มๆนะครับทุกคนก็ต้องไปที่ Over Top Up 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 ร้านเติมเกมชั้นนำสะดวกรวดเร็ว ปลอดภัย วิธีการเติมก็ง่ายเกินนะครับน้องๆเพียงแค่ สาม ขั้นตอนง่ายๆ หนึ่ง เลือกแพ็คที่จะเติม สอง โอนเงิน สาม ส่ง ไอ ดี ให้ทางร้านเติม เฮ้ย ทำไมมันง่ายจังเลยอยู่แล้ว เพียงเท่านี้ก็รอ ซี พี เด้งเข้าตัวได้เลย แล้วเดี๋ยวนี้มีระบบ auto ด้วยนะครับ สะดวกยิ่งกว่าเดิมอีกละ หากใครสนใจคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับเอาละครับหลังจากที่เติมเกมเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนดีกว่าว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ โดยอย่างแรกที่ผมเห็นก็เป็น เอ เค หนึ่งหนึ่งเจ็ด นะครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยระดับ Epic นะครับ มี skin ที่มีลวดลายแบบนี้เพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วผมชอบมากนะ มันเป็นแบบการขยับเขยื้อนของไฟอะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครที่แบบไม่อยากให้ skin หวือหวามากนะครับ แล้วก็จะเอา skin แค่ระดับ Mythic นะครับ ผมบอกได้เลยว่าแค่นี้ก็เท่แล้วนะครับผม แล้วก็เริ่มต้นอ่ะมันแค่ ยี่สิบ ซี พี ไง ทุกคนก็สามารถลุ้นรับได้นะครับ แล้วนี่อะไรอ่ะ อ๋อ นวมใหม่ครับผม โอ้นวมมีเอ่อไฟเพลนพลานด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็น charm Legendary นะครับ อุ้ย charm Legendary นี่หลังๆนี่ไม่ค่อยออกมาเท่าไหร่นะครับ แต่รอบนี้ออกมาเป็นเครื่องบิน เออ อันนี้น่ารักดีนะครับผม แล้วก็เป็นปืน ดอทห้าสิบ จี เอส นะครับ โอ้โหเท่เหมือนกันนะทุกคน เฮ้ย ไม่ใช่เล่นๆนะครับเนี่ย แล้วก็ท่าทางนะครับ เรามาดูกันก่อนดีกว่าทุกคน อะไรอ่ะ ฮะ เดี๋ยวนะ แค่นี้ก็เป็นไฟได้แล้วเหรอถามจริง อุ้ย โอ้โหแล้วเป็นตัวหุ่นยนต์มาเล่นด้วยนะ <laughs> โอเคต่อไปก็จะเป็นปีกนะครับผมเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมาฝั่งนี้ไม่เห็นนะเอาจริงฝั่งนี้ไม่เห็นเหรอ เดี๋ยวนะมายากลอะไรหรือเปล่าเฮ้ยโอ้หายเฉยวึบแวบนี่เป็นไงทุกคนโหได้มาโชว์กายกรรมเฉยแล้วก็จะเป็นโรสนะครับโหผมอยากได้มันแบบเป็นอ่าไปซื้อลิขสิทธิ์แบบว่าดูคติอะไรอย่างงี้มาได้ไหม จี เอ็ม <laughs> อยากจะได้แบบว่าโอ้โหดูคติอะไรอย่างเงี้ย S พา ดับเบิล อาร์ อะไรอย่างงี้นะครับโอเคแล้วก็อันนี้จะเป็น calling card นะครับว้าวอย่างกับยานอวกาศแล้วก็ตัวละครนะครับผมเป็นตัวละครแบตเตอรี่นะครับตัวละครนี้เนี่ยก็มีมานานแล้วเนาะแต่ว่าอันนี้จะเป็นโอ้เชดนี่มันเป็นหุ่นยนต์หรือว่าคนอยู่ข้างในวะเนี่ยเอ้ยมีเป็นคนอยู่ข้างในนะครับผมดูดิแค่มีเกราะข้างนอกเฉยๆนะครับโหถ้าเกราะขนาดนี้ผมคิดว่าเกราะน่าจะมี เจ็ดแปดสิบ โลอะ <laughs> หนักอะและต่อไปนะครับผมก็เป็น Mam-O-War นะครับเดี๋ยวผมไปดูชื่อ skin ก่อนแต่ว่าเปิดตัวโคตรเร็วโอเคก็เป็น skin อะไรอะ Strafing Run นะครับผมก็เป็น skin แบบคล้ายๆกับอะไรอะเขาบอกว่าอะไรอะอ๋อเหมือนเตือนภัยแล้วก็ อ๋อเป็นแบบนิวเคลียร์ตกลงมาอะไรแบบนี้นะครับหรือว่า missile เนาะบัมแล้วก็เกิดเป็นปืน missile <laughs> เดี๋ยวนะตรงข้างหน้า skin นะครับกระบอกปืนเนี่ยก็เป็นยานใช่ไหมทุกคนเห็นปะมันเป็นยานนะเนี่ยปากกระบอกปืนก็เหมือนเป็นอ่าปืนกลนั่นแหละครับแล้วก็มีไอพ่นนะครับผมออกลังท้ายตรงใกล้ๆพานท้ายนะครับแล้วพานท้ายก็จะมีปีกของยานโอ้เจลจะออกไปนอกโลกอย่างเดียวเลยกลับมาไทยหน่อยเฮ้ยโอ้โหดูครับข้างล่างก็เป็นแบบขีปนาวุธเนี่ยครับผมติดไฟอยู่โอ้ยปืนอะไรครับเนี่ย Mam-O-War เกินไปข้ามแอนิเมชันไปเลยละกันนะครับยี่สิบ ซี พี ครับผมวันนี้ไม่เสียเวลาเพราะว่าผมอัดดึกเหลือเกินนะครับผมก็ได้เป็น เอ เค หนึ่งหนึ่งเจ็ด มานะครับโอเคแล้วต่อไปก็จะเป็นสี่สิบนะครับแหมมายากลอีกแล้วผมอยากรู้ว่าถ้าไปลงใน rank จริงๆมันจะเห็นปะวะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะอาจจะเป็น bug ในนี้ก็ได้นะครับเก้าสิบ ซี พี ครับผมได้เป็น charm นะครับเฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมีลดราคาช่วงท้ายว่ะลดไปเจ็ดสิบ ซี พี จัดไป ได้เป็นท่าทางมานะครับต่อไปก็สามร้อยหกสิบ ซี พี ครับ ได้เป็น ดอทห้าสิบ จี เอส นี่ครับถือว่าแจ่มเหมือนกันแต่ว่าผมถ้าถ้าผมมี Legendary แล้วผมก็ไม่ค่อยได้ใช้นะแต่ว่าผมอยากเก็บสะสมเรื่องของ charm นะครับแล้วก็ skin ปืนนั่นแหละต่อไปก็หกร้อยสี่สิบ ซี พี ครับได้เป็นนวมมาทุกคนดูใกล้ๆนี่ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะก็ถือว่าสวยเหมือนกันนะครับทุกคนต่อไปนะครับของเหลือสี่ชิ้นแล้วก็เริ่มต้นด้วย หนึ่งพันสองร้อย ซี พี ได้เป็น calling card นะครับเฮ้ยขอปืนได้ไหมจีมอยากหยุดเหมือนเหมือนคลิปที่แล้วอ่ะต้องใช้วิธีนี้เว้ย มา เอ้า ก็ <laughs> ถือว่าได้นะได้ตัวละครนะครับโอเคแล้วก็เหลือของสองชิ้นว่ะได้มีมันจะมีรถกับ Mam-O-War แต่ว่าตอนนี้ขอคิดก่อนใช้ step เดิม ถ้า step นี้ได้จริงๆนะทุกคนไปใช้ตามนะกดที่ปืนรัวๆกดที่ปืนรัวๆไป <laughs> มันจะจริงได้ยังไงล่ะเฮ้ยโอ้เปอร์เซ็นต์มันออกน้อยที่สุดนะครับก็ต้องเป็นอันสุดท้ายแล้ว สามพันเก้าร้อย นะครับ เสีย ซี พี ไปประมาณเอ่อ หนึ่งหมื่น นะครับผม โอ้ดูใกล้ๆนี่ก็ถือว่าเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ โอ้โห จัมโบจัมบะ โห Mam-O-War นี่ skin มันเยอะขนาดนี้เลยวะเนี่ย skin ก็มีอยู่สาม skin เลยนะครับผมดูดิเโดย skin แรกไม่มีการเปิดตัวเพราะว่า skin นี้เนี่ยบอกไว้ก่อนว่าเป็น skin ที่มาโคตรนานแล้วนะครับผมเวลาที่กดไปแล้วเนี่ยไม่มีอะไรเปิดตัวเลยนะเป็นแค่แค่นี้ระดับ Legendary สมัยก่อนนะทุกคนคิดเอาครับเป็นไงไม่มีอะไรเลยนะครับแล้วก็ skin ที่สองนะครับนี่ฮะประมาณนี้เลยโอ้ อันนี้ถือว่าสวยนะ skin นี้ผมชอบมากๆเลยต่อไปก็เป็น skin ที่สามนะครับ skin ใหม่ครับ โอเค ผมก็จะ sync อุปกรณ์เสริมติดตั้งล่าสุดเลยแล้วกันนะครับใช่ป่าวะ ไม่ได้แต่งนานแล้วนะเดี๋ยวแต่งใหม่ดีกว่า
One hour later.
ผมก็จะแต่งประมาณนี้เลยครับถือว่าเป็นการแต่งเล่นๆแล้วกันนะทุกคน Mam-O-War ผมไม่ได้จับนานมากนะครับ มาครับทุกคนเดี๋ยวเรามาทดสอบใน เอ็ม พี ก่อนดีกว่านะครับผมคือจริงๆอะผมจะเล่น เอ็ม พี แหละแต่ว่ามาทดสอบใน เอ อาร์ ก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูอย่างแรกเลยก็เป็นนวมนะครับ นี่ นี่ ก็ปกติดีนะครับสำหรับนวมนะแล้วก็ปืนนะครับผมรู้สึกว่าเอ่อมันก็ยังไงอ่ะมันมันอยู่ใกล้เกินเนาะเวลามันอย่างเงี้ยมันเห็นไม่ค่อยชัดนะครับเดี๋ยวผมจะลองปรับ เอฟ โอ วี เป็นสุดเลยแล้วกันนะครับก็ก็เห็นแค่นี้อยู่ดี เออแต่ก็สวยดีนะครับผมทุกคนมาเดี๋ยวผมจะลองเล่นดูนะครับคือของแต่งที่ผมแต่ง Mam-O-War รอบนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่าจะเล่นใน rank ได้ดีหรือเปล่าเพราะว่าผมเน้นแค่ระยะเวลาเล็งยิงนะครับให้มันเล็งยิงเร็วแค่นั้นเองนะครับแล้วก็เวลาซูมไปก็จะเป็นเอ่อยังไงอ่ะมันจะมี scope โอ้มี scope แบบนี้ติดตัวด้วยนะ ดูดิเท่อยู่นะครับแต่ว่าเรื่องของประโยชน์เนี่ยมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรขนาดนั้นนะครับโอเคป่ะเดี๋ยวผมจะลองดูเอฟเฟกต์ดีกว่าเวลาที่มันยิงไปแล้วแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ Let's go Let's go อะไรวะนะดูไม่ทันเลย โหเหมือนกับว่าเป็นอ่าอ่าขีปนาวุธตกลงมาขนาดในบ้านมันยังตกทะลุหลังคาว่าแต่แล้วยิงดู เฮ้ยมันดูไม่ทันนะทุกคนเดี๋ยวผมจะใส่ slow motion ให้แล้วกันนะครับแต่แต่ว่าขอแบบลองยิงไกลๆดีกว่าเนาะเดี๋ยวผมจะรอให้มันมาออกมาไกลๆแล้วกันนะครับเพราะว่าอยู่ใกล้ๆมันไม่เห็นขีปนาวุธเว้ย เอาไม่เห็น ไม่ทัน ทันไหมทุกคนผมไม่รู้นะผมจะไปใส่ slow ให้ทุกคน <laughs> มันเร็วมากอะ ดูดิ โอ้มันเร็วเกินเร็วเกินเร็วเกินไปแต่มันแรงว่ะ <laughs> เอาอีกเอาอีกอีกนิดนึง เออ เออ ทุกคนอาจจะเห็นนะครับ ถ้าเวลาผมใส่ slow motion เนาะ แต่ว่าถ้าผมเล่นเนี่ยผมไม่เห็นหรอก มันเร็วมาก นี่ใกล้ๆใกล้ๆ นี่ หูแรงว่ะ โอเคมาทุกคนเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปลองเล่นใน rank กันดูดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับไป let's go เฮ้ยแต่เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ let's go เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน คือตอนนี้เนี่ยผม kill ไปกี่ตัววะเนี่ย เฮ้ยอะไรวะ ผม kill ไปทั้งหมด สิบเก้า ตัวนะครับ ไม่มีรูปแบบของ skin เนาะ มันก็ประมาณนี้เลยนะครับทุกคน เออโหอย่างกับยาน อวกาศ โอเคปะไปลุยจริงๆแล้วครับ ไปลุยใน rank กันสักตาหนึ่งเนาะทุกคนไป let's go มาผมทุกคนครับ บอกไว้ก่อนนะครับว่าอาจจะไม่ได้เล่นดีโดดเด่นอะไรมากนะครับ เพราะว่าปืน Mam-O-War มันไม่ใช่ main หลักนะครับ แล้วก็สู้กับ เอส เอ็ม จี ในระยะใกล้ไม่ค่อยได้นะครับ ผมก็เลยกลัวว่าจะเล่นออกมาไม่ดี แต่ว่าผมจะเล่นให้ดีที่สุดแล้วกันนะครับทุกคนปะถือว่าเป็นการทดลองนะครับผมว่า Mam-O-War เป็นยังไงนะครับ เวลาเล่นจริงเนาะผมผมคิดว่าผมมาตรงนี้ผมได้เล่นแน่ เจอละ <laughs> ยิงยากว่ะ โอเค โอ้ยตายตายเดี๋ยวนะ ขอดักดีกว่า โอ้ยิงยากว่ะ หายละ ก็เดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยวนะ ผมยังเหวอกับปืนว่ะทุกคน คือเอาตรงๆนะ คือผมอ่ะเป็นคนที่เล่นปืนที่มันลั่นเร็วไง แล้วพอผมมาเจอปืนที่มันลั่นช้าเนี่ย มันเล่นยากครับ โอเค ได้ไปหนึ่ง ได้ไปหนึ่ง ยึดก่อน ยึดก่อน เพื่อน ใจเย็นๆเฮ้ย นี่ล่ะ โอ้ย อะไรวะ โอ้โห ข้างหลังว่ะลูกซอง ช่วงนี้ลูกซองมัน โอ พี เกินนะครับ เวลาเล่น Assault Rifle แบบเนี้ย ถ้ามันลั่นช้าแบบเนี้ย โอ้โห ลำบากครับผม ไปลัดแต้มเลย <laughs> โอ้ย ไม่ได้ว่ะ โอ้ มันมันต้องเพิ่มระยะอะผมคิดว่านะ ต้องเพิ่มระยะ damage ว่ะทุกคน นี่ล่ะ สอง อ่า ไม่ได้หยองหรอกครับ ดักก่อน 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 มาแล้ว มาแล้ว เฮ้ย ได้ไปหนึ่งตัว เอ้ย โอ้ย เกือบได้ มันลั่นช้าว่ะทุกคน เฮ้ย Mam-O-War ลั่นโคตรช้าเลยอะปล่อยหมาไปก่อน ผมมาดัก A ก่อนแล้วกันนะครับ ช่วยเพื่อนก่อน เกิดหลังแน่เลยว่ะเพื่อน ไม่ว่ะ หมาผมกำลังวิ่งอยู่เว้ย นี่ไง เอ้ย เริ่มเข้ามือแล้ว เริ่มเข้ามือแล้ว เราต้องแม่นพอสมควรนะครับสำหรับปืนเนี้ย ดูดิ มันต้องยิงแบบ เอ้ย ได้เว้ย เอ้ย ได้เว้ย เอาเด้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 ไม่หยองอยู่แล้ว เริ่มมาเว้ย มันต้องมาตรงนี้แน่เลยว่ะทุกคน ได้ยินเสียง ได้ยินเสียง <laughs> วู้เอาว่ะ let's get it bro โอเคมันกลับไป A แล้วว่ะไม่น่าจะกลับ A นะน่าจะเกิดตรงนี้อยู่แหละโอ้ย โหยมาข้างหลังว่ะไม่เห็นจริงๆทุกคนอ๋อเป็น domination ลืมว่าเป็นนึกว่า hard point <laughs> โอ้ยตายตายเฮ้ยขอ เอ็ม วี พี ได้ไหมเพื่อนรีวิวปืนแบบนี้ขอ เอ็ม วี พี หน่อย Legend ช่วงนี้ก็ตึงอยู่นะทุกคนก็ปืนไม่ถนัดผมเล่นแค่นี้ผมเล่นได้ขนาดนี้ผมก็ภูมิใจตัวเองแล้วนะครับ เฮ้ยมาตรงนี้แน่นอน ไม่มีเหรอวะเฮ้ยแปลกว่ะ ไม่มีเอ้ย โอ้โหไม่มีก็บ้าแล้วโอ้มันเล่นปืนอะไรวะน่ะต้องจัดซะหน่อยแล้วเดี๋ยวนะ โอ้โหใจวัดจะพี่เลยเนาะมีแน่ผมบอกเลย โอ้ย เอ็ม สิบสาม ตอนนี้ผมยังไม่ได้ปล่อย พวก skin เลยเอ้ย โอ้ยตีละ เอา swarm ไป Let's go ทุกคนขอปล่อยตรงไหนดีวะ ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับว่าเดี๋ยวผมจะงัด A ก่อน โอเคสวยเพื่อน เฮ้ยตัวไหนวะ สวยสวยสวยได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยนี่มันของเราด้วยว่ะเดี๋ยวตาย เอ้ยความแรงมาเป็นเรื่องของปีศาจเดี๋ยวนะ ไปงัดไป เดี๋ยวเดี๋ยวหลบเนปาล์มตัวเองก่อน หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน โอเคสวยเพื่อนแจมโบรปล่อยหมาไปก่อน เออเป็นไงล่ะ <laughs> ดูของตัวเองตายเฮ้ยคิวไปยี่สิบคิวแต่ผมไม่ได้ เอ็ม วี พี ว่ะคนนั้นน่าจะเหยียบจุดได้นะครับเหยียบจุดเก่งเนาะก็ขอเหยียบเก่งหน่อยละกัน Mam-O-War ก็ถือว่าได้นะครับแต่ผมไม่ชินจริงๆมันมันลั่นช้าเนาะมันเป็นปืนที่แบบ เราต้องจับระยะเวลาของมันให้ได้อะ ผมเจอแน่ลงมาตรงนี้ปั๊บ นี่ละเต็มหัวไปน้อง บีว่ะบีได้ว่ะ นี่แหละวิแรงนะ แรงนะ เอ้ยอะไรอะไรตัวเนี้ยอะไร แรงนะครับบอกเลย เออไม่ใช่หมูหมูนะจ๊ะช่วงนี้หมูแพงด้วยไม่เอาหมู โอ้ไม่ตาย ผมตามมันโผล่อะบอกเลย <laughs> ออกมาดงอะไรวะเนี่ยเอ้ยเอาวะเอาวะเอาวะ ขอแบบตึงๆแบบนี้แหละชอบโอ้สี่พันเก้าไม่ได้เลยครับ เอ็ม วี พี แต่ก็ไม่เป็นไรครับ มาตรงนี้แน่ผมบอกเลย ไม่มีว่ะ โอ้ยอีกนิดเดียวออกเพื่อน เพื่อนโดดอะไรวะน่ะ ถามจริงโอ้จะเอา A มันไป B แล้วว่ะเฮ้ย เอาไม่ตาย เออ B ว่ะ เพื่อนเอา B หน่อยเพื่อน เอ้ยเอาว่ะเอาว่ะโอ้แรงแรงโอ้เจ็บเจ็บโอ้เจ็บ โอ้เจ็บบอกเลย ไหนวะ โอ้กระสุนหมด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Contact with enemy.
โอ้ปิดซูมเมื่อกี้ โอ้โห สุดว่ะสุดว่ะมันว่ะ Mam-O-War ได้ว่ะโอ้จบแล้วว่ะทุกคนจบแล้วเฮือ โอเคได้ไปสามสิบ kill ถือว่า ถือว่าต้อนรับ Mam-O-War ได้ดีเยี่ยมเลยผมโอเคทุกคนก็สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนมากๆวันนี้เป็นคลิปที่ผมมารีวิวสั้นๆละกันนะครับก็น่าจะไม่สั้นแล้วตอนนี้อัดไปยี่สิบนาทีแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมที่รับชมนะครับไว้เจอกันใน อี พี หน้านะครับบ๊ายบาย